พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู อาฤธโมบทที่4 พระยะโฮวาตรัสแก่โมเสและอาโรนว่า เจ้าจงนับจำนวนรวมบุตรชายทั้งหลายของโคฮาตจากท่ามกลางบุตรชายทั้งหลายของเลวีตามครอบครัวตามวงวานของเขา คนทั้งหลายที่มีอายุตั้งแต่30 ปีจนถึง50 ปี ทุกคนที่เข้ามาปรนนิบัติเพื่อทำงานช่างฝีมือผู้มีทักษะในกระโจมประชุมนั้น นี่เป็นงานที่บุตรชายทั้งหลายของโคฮาตจะปรนนิบัติในกระโจมประชุม คืองานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งบริสุทธิ์ที่สุด เมื่อยกค่ายไป อาโรนและบุตรชายของเขาจะเข้าไปปลดม่านวางลง แล้วนำมาคลุมหีบแห่งพยานไว้ และเอาหนังปลาโลมาคลุมไว้ เอาผ้าสีฟ้าล้วนปูทับบนนั้น และสอดคานหามไว้ ให้พวกเขาเอาผ้าสีฟ้าปูบนโต๊ะขนมปังเบื้องพระพักตร์วางจาน ถ้วย ชาม และคนโทสำหรับรินเครื่องบูชาดื่มไว้บนนั้น และขนมปังตั้งถวายเสมอไป ก็ให้วางไว้บนนั้นด้วย แล้วเอาผ้าสีแดงเข้มปูทับบนของเหล่านี้ แล้วคลุมด้วยหนังปลาโลมา และสอดคานหามไว้ ให้พวกเขาเอาผ้าสีฟ้ามาคลุมคันประทีปสำหรับส่องสว่าง อีกทั้งดวงประทีป กรรไกร ถาดรองกรรไกร และภาชนะสำหรับใส่น้ำมันทั้งหมดที่พวกเขาใช้ในการปฏิบัติดูแลคันประทีปนั้น แล้วเอาหนังปลาโลมามาห่อคันประทีปพร้อมด้วยเครื่องใช้ทั้งหมดของคันประทีปไว้ และวางไว้บนโครงหาม ให้พวกเขาเอาผ้าสีฟ้าปูบนแท่นทองคำ เอาหนังปลาโลมาคลุมทับ แล้วสอดคานหามไว้ ให้พวกเขาเอาผ้าสีฟ้าห่อเครื่องใช้ทั้งหมดที่พวกเขาใช้ในการปฏิบัติในสถานที่บริสุทธิ์ เอาหนังปลาโลมาคลุมทับ แล้ววางไว้บนโครงหาม และให้พวกเขาเอาขี้เถ้าออกจากแท่นบูชา แล้วเอาผ้าสีม่วงปูบนแท่นนั้น แล้วเอาเครื่องใช้ทั้งหมดที่พวกเขาใช้ในการปฏิบัติที่แท่นบูชา วางบนแท่นบูชา คือกระถางไฟ ของสำหรับเกี่ยวเนื้อ พลั่ว อ่าง และเครื่องใช้ทั้งหมดของแท่นบูชา และเอาหนังปลาโลมาปูทับ แล้วสอดคานหามไว้ เมื่ออาโรนและบุตรชายของเขาได้คลุมสถานที่บริสุทธิ์และเครื่องใช้ทั้งปวงที่อยู่ในสถานที่บริสุทธิ์เสร็จแล้ว เมื่อจะเคลื่อนย้ายค่ายบุตรชายทั้งหลายของโคฮาตจะมาหามไป แต่เขาจะไม่ถูกต้องของบริสุทธิ์นั้น มิฉะนั้นเขาจะต้องตาย ของเหล่านี้ในกระโจมประชุมคือสิ่งที่บุตรชายทั้งหลายของโคฮาตต้องแบกหาม หน้าที่ของเอลอาซาร์บุตรชายของอาโรนผู้เป็นปุโรหิต คือการดูแลน้ำมันสำหรับจุดประทีปและเครื่องหอมอันหอมหวน และเครื่องบูชาธัญญาหารที่ถวายเสมอไป และน้ำมันชโลม และให้ดูแลทั้งพลับพลากับบรรดาสิ่งของทั้งปวงในพลับพลานั้น ได้แก่สถานที่บริสุทธิ์กับเครื่องใช้ในที่นั้น พระยะโฮวาตรัสแก่โมเสและอาโรนว่า อย่าให้เผ่าแห่งครอบครัวของคนโคฮาตถูกตัดขาดจากท่ามกลางคนเลวี แต่จงกระทำแก่เขาดังนี้ เพื่อจะให้มีชีวิตอยู่และไม่ตาย เมื่อเขาทั้งหลายเข้าใกล้สิ่งของบริสุทธิ์ที่สุดเหล่านั้น อาโรนและบุตรชายของเขาจะเข้าไปตั้งเขาแต่ละคนไว้สำหรับการปรนนิบัติและของที่จะต้องแบกหาม แต่อย่าให้คนโคฮาตเข้าไปมองสถานที่บริสุทธิ์แม้แต่ประเดี๋ยวเดียว มิฉะนั้นเขาจะต้องตาย และพระยะโฮวาตรัสแก่โมเสว่า เจ้าจงนับจำนวนรวมบุตรชายทั้งหลายของเคราโซน ตามวงวานตามครอบครัวของเขา จงนับบรรดาคนที่มีอายุตั้งแต่ 30 ปีจนถึง 50 ปี ทุกคนที่เข้าไปปรนนิบัติกระทำการในกระโจมประชุมนั้น นี่เป็นงานที่บุตรหลานของเคราโซนจะปรนนิบัติในการรับใช้และแบกหาม ให้พวกเขาแบกม่านของพลับพลาและกระโจมประชุม พร้อมสิ่งปกคลุมกระโจมประชุม และหนังปลาโลมาที่คลุมอยู่ข้างบน และม่านกั้นทางเข้ากระโจมประชุม และผ้าบังบริเวณภายนอก และม่านกั้นทางเข้าประตูของบริเวณภายนอก ซึ่งอยู่ล้อมรอบพลับพลากับแท่นบูชา และเชือกและเครื่องใช้ทั้งสิ้นสำหรับการปรนนิบัติ พวกเขาจะต้องทำงานที่ควรกระทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ หน้าที่งานแบกหามและการปรนนิบัติทุกอย่างของบุตรชายทั้งหลายของคนเคราโซนนั้น ต้องอยู่ภายใต้คำบัญชาของอาโรนและบุตรชายของเขา และเจ้าจงกำหนดให้เขาดูแลรับผิดชอบทุกสิ่งที่เขาจะต้องแบกหาม นี่เป็นการปรนนิบัติของครอบครัวบุตรชายทั้งหลายของคนเคราโซนในกระโจมประชุมนั้น และหน้าที่ของพวกเขาจะอยู่ภายใต้การกำกับของอีธามาน บุตรชายของอาโรนผู้เป็นปุโรหิต ฝ่ายบุตรชายทั้งหลายของมารารีนั้น เจ้าจงนับเขาทั้งหลายตามครอบครัวตามวงวานของเขา จงนับคนที่มีอายุตั้งแต่ 30 ปีขึ้นไปจนถึง 50 ปี ทุกคนที่เข้าไปปรนนิบัติกระทำการในกระโจมประชุมนั้น และสิ่งที่เขาต้องดูแลรับผิดชอบ แบกหามตามการปรนนิบัติทั้งหมดในกระโจมประชุม มีดังนี้ กระดานพลับพลา กลอน เสา และฐานรองเสา และเสาล้อมรอบบริเวณภายนอก ฐานรองเสา หลักหมุด เชือก อีกทั้งอุปกรณ์ทั้งหมด และการปรนนิบัติทั้งหมดของเขา เจ้าจงกำหนดชื่อสิ่งของทั้งปวงที่พวกเขาต้องดูแลรับผิดชอบแบกหาม นี่เป็นการปรนนิบัติของครอบครัวบุตรชายทั้งหลายของมารารีตามการปรนนิบัติทั้งหมดของเขาในกระโจมประชุมภายใต้การกำกับของอิธามานบุตรชายของอาโรนผู้เป็นปุโรหิต โมเสกับอาโรนและผู้นำทั้งหลายของชุมนุมชนได้นับบุตรชายทั้งหลายของคนโคฮาตตามครอบครัวตามวงวานของเขา บรรดาคนที่มีอายุตั้งแต่30ปีขึ้นไปจนถึง50ปี คือทุกคนที่เข้าไปปรนนิบัติกระทำการในกระโจมประชุมนั้น คนทั้งหลายที่ถูกนับตามครอบครัวของเขา 2,750 คน นี่คือบรรดาคนที่ถูกนับในครอบครัวของคนโคฮาตที่ปรนนิบัติในกระโจมประชุมซึ่งโมเสและอาโรนได้นับไว้ตามคำบัญชาที่พระยะโฮวาตรัสผ่านโมเสนั้น และคนทั้งหลายที่ถูกนับในบุตรชายทั้งหลายของเคราโซนตามครอบครัวและตามวงวานของเขา คนทั้งหลายที่มีอายุตั้งแต่30ปีขึ้นไปจนถึง50ปี คือทุกคนที่เข้าไปปรนนิบัติกระทำการในกระโจมประชุมนั้น คนทั้งหลายที่ถูกนับตามครอบครัวตามวงวานของเขามี 2,630 คน นี่คือคนทั้งหลายที่ถูกนับในครอบครัวบุตรชายทั้งหลายของเคราโซน คือทุกคนที่ปรนนิบัติในกระโจมประชุมนั้น ซึ่งโมเสและอาโรนได้นับไว้ตามคำบัญชาของพระยะโฮวา และคนทั้งหลายที่ถูกนับในครอบครัวบุตรชายทั้งหลายของมารารีตามครอบครัวตามวงวานของเขา คนทั้งหลายที่มีอายุตั้งแต่30ปีขึ้นไป จนถึง50ปีคือทุกคนที่เข้าไปปรนนิบัติกระทำการในกระโจมประชุมนั้น คนทั้งหลายที่ถูกนับตามครอบครัวของเขามี 3,200 คน นี่คือคนทั้งหลายที่ถูกนับในครอบครัวบุตรชายทั้งหลายของมารารีซึ่งโมเสและอาโรนได้นับไว้ตามคำบัญชาที่พระยะโฮวาตรัสผ่านโมเสนั้น บรรดาคนที่ถูกนับในคนเลวีซึ่งโมเสกับอาโรนและผู้นำทั้งหลายของชนชาติอิสราเอลได้นับไว้ตามครอบครัวและตามวงวานของเขา คนทั้งหลายที่มีอายุตั้งแต่30ปีขึ้นไป จนถึง50ปี คือทุกคนที่เข้าไปปรนนิบัติกระทำการงานแบกหามในกระโจมประชุม คนทั้งหลายที่ถูกนับมี 8,580 คน ตามคำบัญชาของพระยะโฮวานั้นโมเสได้นับเขาทั้งหลายไว้ทุกคนตามการปรนนิบัติและงานแบกหามของเขา ดังนี้แหละโมเสได้นับเขาทั้งหลายไว้ตามคำที่พระยะโฮวาทรงบัญชาแก่โมเสนั้น